สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกท่าน วันนี้นะคะข้าพเจ้านะคะจะมารีวิวขนมค่ะ เมื่อกี้นะคะข้าพเจ้าเพิ่งทานข้าวอิ่มแล้วนะคะ แต่ว่าด้วยว่าวันนี้อากาศหนาวค่ะ ก็เลยไม่ได้ออกไปซื้อกับข้าวหรืออะไรเพิ่มนะคะ ก็ท้องยังไม่อิ่มพอนะคะ หิวขนมค่ะ พอหนาวๆใช่ไหมคะ ก็ชอบทานพวกแป้งอะไรเงี้ยค่ะ ให้ร่างกาย ให้อบอุ่นนะคะค่ะ วันนี้อากาศเย็นด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงหน้าหนาวนะคะ ค่ะ คราวนี้มากลับมาเรื่องขนมของเราดีกว่า นี่ค่ะ แพคเกจจิ้งน่ารักไหมเอ่ย รูปหน้าการ์ตูนนะคะ เป็นรูปของโอบาจังนะคะ คุณยายนะคะ นี่นะคะ เขาเขียนบอกว่า นี่ เดี๋ยวต้องแนะนำให้เพื่อนๆก่อนว่า วันนี้ขนมเป็นขนมอะไร เห็นแต่รูป เดี๋ยวปื๊ด เดี๋ยวดูปื๊บ นี่ค่ะ นี่ค่ะ โอเซมเบ้ค่ะ เหมือนเดิมค่ะ ไม่โมจิก็เซมเบ้นะคะ ทานวนไป นี่นะคะ นี่ โอเซมเบ้ถุงนี้นะคะ ซื้อมา ไม่แพงนะคะ ประมาณ100กว่าเยนนะคะ น่าจะ108เยนนะคะ รวมภาษีหรือไม่รวมจำไม่ได้นะคะ ค่ะ ประมาณนี้นะคะ100กว่าเยนค่ะ108น่าจะประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ ไม่แพงไม่แพง ซึ่งจริงๆเนี่ยขนมโอเซมเบ้พวกนี้นะคะ เขาจะมีขายเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ แล้วแต่ยี่ห้อนะคะ แต่ตัวเนี้ยข้าพเจ้าเพิ่งจะลองทานนะคะ โดยปกติเนี่ยนะคะข้าพเจ้าชอบทานพวกขนมแป้งกรอบ แต่ว่าไม่ต้องแข็งมากนะคะ เดี๋ยวแบบว่าแข็งแล้วแบบเดี๋ยวฟันนะคะ ฟันนะคะ ก็เดี๋ยวจะมารีวิวตัวนี้นะคะว่า เป็นตัวที่ข้าพเจ้าจะทานแล้วรสชาติเป็นยังไงชอบหรือเปล่านะคะเพราะว่าเห็นว่าราคาไม่แพงแล้วก็แพคเกจจิ้งเขาก็สวยด้วยนี่นะคะ นี่ รูปร่างหน้าตาเขาเป็นอย่างนี้นะคะ นี่ก็เขาก็เขียนบอกว่า เนี่ยนะคะ เขียนว่าเป็นรูปคุณยายใช่ไหมคะปิ้งย่างเขาบอกว่าเสียงหัวเราะของเนี่ยในเขียนโฆษณาเขาเขียนว่าเสียงหัวเราะ ของเด็กๆนะคะทำให้ขนมนะคะ รสชาติอร่อยนะคะเนี่ยเสียงหัวเราะของเด็กๆนะคะทำให้รสชาติอร่อยนะคะ แล้วก็ โอบาจังแสงน้องปอ บตะบตะยากิเนี่ยเขาบอกว่าเป็นคุณย่าคุณป้าคุณยายนะคะ ย่างโมจินะเนี่ยอะไรประมาณนี้นะคะเห็นไหมคะ นี่จินตนาการเขานะคะ ก็เขาบอกว่ารสชาติอันนี้นะคะเป็น เนี่ยเหมือนกับความรู้สึกให้เหมือนกับว่า เป็นเหมือนขนมโบราณและอบอุ่นแบบว่าเป็นสมัยแบบว่า โบราณว่าคุณ คุณย่าคุณยายนะคะ ปิ้งย่างนะคะ ของสดๆให้เด็กๆทานนะคะ ซึ่งถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ย พวกโมจิเนี่ยจะถือว่าเป็นขนมที่เป็นอาหารที่แพงนะคะ แล้วเวลาพวก อากาศหนาวใช่ไหมคะ ข้าวเคอหรือแป้งที่เหลือนะคะ เขาก็ไม่ทิ้งนะคะ ก็มาปั้นๆแล้วก็มาปิ้งย่างนะคะ แล้วก็ปรุงรสเข้าไปอาจจะใส่โชยุหรือว่าใส่น้ำตาลก็ว่าไปนะคะ ซึ่งนี่ค่ะเป็นรูปเด็กๆ แล้วก็ โฆษณาว่าให้รู้สึกอบอุ่นหัวใจว่าเสียงหัวเราะเด็กๆของเด็กๆนะคะทำให้รสชาติ ยิ่งอร่อยยิ่งขึ้นเลยอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็รสชาติตัวนี้นะคะที่ข้าพเจ้า ไปซื้อมานะคะเขาบอกว่าเป็นรสน้ำตาลนะคะซาโต้ นะคะซาโต้จู ซาโต้โจจู อาจินะคะเดี๋ยวเรามาลองทานกัน เพราะไม่ทราบเหมือนกันว่าจะเป็นยังไงนะคะ แล้วก็ตัวนี้เขาเขียนบอกว่าปราศจากสารปรุงแต่งแล้วก็ปราศจาก อะไรนะคะ ไอ อะไรนะคะ สารปรุงแต่งแล้วก็ไม่ใส่สีประมาณนั้นนะคะเดี๋ยวดูซองข้างหลัง นี่นะคะนี่ โอ้โห100 กรัมนะคะ ตัวนี้ก็แคลอรี่ก็เยอะพอสมควรนะคะ นี่ ถ้า100 กรัมนี่ก็แคลอรี่นี่สูงกันนะคะนี่426นะคะ นี่นะคะ พันโปกุนะคะเป็นแป้งแล้วก็โมจิก็เป็นพวกแป้งนะคะแล้วก็นี่ ปิ้งย่างด้วย บอกวิธีแพ็กเกจจิ้งญี่ปุ่น บอกวิธีแกะให้เรียบร้อยนะคะ นี่ เป็นขนมแบบว่าเหมาะกับครอบครัวนะคะนี่ นะคะซึ่งแพ็คหนึ่งเนี่ยก็จะมีในแพ็คหนึ่งนี่ก็จะมี 20 อันนะคะ ลองดูสิ ในหนึ่งถุงแล้วนะคะก็จะมี แกะมานะคะ ก็จะเป็น ในมี2อันนะคะในซองเนี่ยขนมญี่ปุ่นเนี่ยชอบตรงเนี้ยเวลาเขาแบ่งเป็นแพ็กเกจนะคะแล้วเวลาทานไม่หมดเนี่ยมันก็ยังเก็บความกรอบอร่อยรสชาติมันก็ยังอยู่ถ้าไม่โดนอากาศใช่ไหมคะเนี่ยค่ะ ชิ้นหนึ่งเราก็อาจจะทานสักประมาณสักชิ้น2ชิ้นหรือว่าแบ่งกัน กับนะคะคนในครอบครัวคนละชิ้นนะคะหรือทานได้สักประมาณ2ชิ้นเลยคนเดียวซะเลย <laughs> นี่นะคะแพ็กเกจจิ้ง นะคะหนึ่งมีประมาณ นี่ค่ะก็20อันนะคะ ในถุงเล็กๆนะคะ นี่ นะคะซึ่ง ขนมนี่นะคะ ว่าแล้วเรามารีวิวกันดีกว่าค่ะ อันนี้แกะเตรียมมาแล้ว แต่ว่ายังไม่ลองทานนะคะ จะมาทานพร้อมกับรีวิวเลย โอ้ แต่ละซอง เหมือน นี่ ค่ะ แผ่นก็ประมาณ วงกลมๆ เท่าฝ่ามือเล็กๆนะคะ ฝ่ามือเล็กๆนะคะ ประมาณนี้ มันนี้นะคะ แบบกลมๆอะค่ะ นี่ประมาณนี้นะคะ นี่ด้านหลัง โอ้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 ลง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  ด้านหน้านะคะ เคลือบน่าจะเคลือบน้ำตาลอ่ะ เดี๋ยวงับต้องงับงับกินนะคะ เพื่อนๆได้ยินเสียงกรุบกรอบไหมคะ โดยส่วนตัวข้าพเจ้านะคะ ก็ไม่แข็งมากนะคะ แล้วก็เป็นแป้งกรอบ แล้วก็ หวานนิดๆ เค็มหน่อยๆนะคะ ถือว่าโอเค ถือว่าโอเคนะคะ อ่ะ Kung Chan มาพอดี อ่ะ มา 一緒に食べてください。
はい、ちょっと待って。
味味味テスト <laughs> เรียกมาทาน Kung Chan ปิดห้องไปแล้ว <laughs> บอกเดี๋ยวมา อ่ะ ของเรามาทานกันต่อนะคะ นี่ค่ะ ถือว่า เป็นแป้งแบบ กรอบแล้วก็ไม่แข็งมาก แล้วก็ตรงนี้เคลือบน้ำตาลอ่อนซึ่งไม่หวานมากนะคะ นี่ ประมาณนี้นะคะ ไม่หวานมากแล้วก็เหมือนกับมีรสชาติเค็มนิดๆหวานหน่อยๆสำหรับตัวโดยส่วนตัวข้าพเจ้านะคะข้าพเจ้าโอเคนะคะ กับราคาแล้วก็สำหรับของญี่ปุ่นนะคะ ราคานี้ถือว่า ก็ไม่แพงอะค่ะ เพราะว่า100กว่าเยนเนี่ยไม่ถือว่าแพง เพราะขนมของเขาส่วนมาก ก็จะค่อนข้างแบบมีราคามีขนมหลากหลายให้เลือกนะคะ นะคะ แบบกินแบบกุจิซาบิชิอย่างเงี้ยค่ะ แบบเหงาปากเงี้ยค่ะ ชอบกินขนมอะค่ะ นะคะ นี่ อร่อยอ้อจะแนะนำว่า อร่อยค่ะเค็มๆมันๆจะแนะนำว่านี่นะคะข้าพเจ้าเนี่ยทานกันนี่ค่ะ วันนี้ทำทานเองนะคะ นี่ค่ะ อาจจะไม่สวยหน่อยนะคะ อันนี้เป็นชานะคะ เมื่อ ประมาณปี2ปีก่อน2ปีก่อนนะคะ ญี่ปุ่นเนี่ยฮิตชานม แล้วก็ชานมไข่มุกมาก แต่ข้าพเจ้าเนี่ยนะคะ เอาชาไทยนะคะ ชาไทยนะคะ เนี่ยค่ะ ตามมือค่ะ ของเราอร่อยสุดแล้วค่ะ นะคะ แล้วก็เอามาทำนะคะนี่ค่ะ มาทำชานมนะคะ ไม่ต้องใส่ไข่มุกค่ะ ทานกับขนม นี่นะคะ นี่ นะคะ ทานกับขนมนะคะ นี่ขนมของข้าพเจ้า จริงๆแก้วนี้เป็นแก้วสำหรับ ทำพวก ซื้อมาแล้วเขามาทำพวกอะไรนะคะเวย์โปรตีนนะคะ แต่ว่าทานเวย์โปรตีนเนี่ยไปหลายถุงแล้วค่ะ ก็ยังผอมไม่ได้สักทีนะคะ เพราะว่ากินข้าพเจ้าทานเยอะเหลือเกิน ก็เลยไม่เห็นผอมสักทีหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ ก็ กลับมาที่ขนมของเรานะคะอ้อเวลาเพื่อนๆทานนะคะ ขนมนะคะ ควรจะมีน้ำข้างๆมือด้วยนะคะ เดี๋ยวเวลาคอห้องคอแห้งหรือว่าติดคอสำลักนะคะ ก็ควรจะมีน้ำมีอะไร เป็นเครื่องดื่มอยู่ข้างๆมือนะคะ วันนี้ของข้าพเจ้าก็นี่ค่ะ เป็นชานมนี่แบบชาไทยนะคะทำเองค่ะนะคะ นี่ค่ะเราก็อร่อยของเราได้อยู่ในบ้าน นะคะ ประหยัดเพราะว่าแล้วพูดมากเมื่อกี้ขอซิปน้ำหน่อยนะคะ เพราะว่าเหมือนกับคอแห้งนะคะ ขอสักนิดหนึ่ง หอมชาไทย ตอนนี้รู้สึกว่าเขาจะแผ่วๆเลยนะคะ เมื่อก่อนเนี่ย ปี2ปีก่อนเนี่ย ชื่นใจ เขาจะแบบว่าฮิตมากค่ะ พวกชานมไข่มุกนะคะ ของญี่ปุ่นเนี่ย คือเป็นร้านเนี่ยไม่ทราบว่าของจากที่ไหนนะคะแต่เห็นหลายร้านหลายร้านเปิดเยอะมากค่ะ แล้วก็เป็นชานมไข่มุกนั้นเลยค่ะ แล้วก็ส่วนมากก็ มีลูกค้าเป็นพวกนะคะ คนวัยรุ่นวัยทำงานนะคะ นี่ เอาเซมเบ้ตัวนี้ ซึ่งจริงๆอ่ะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ย มีแบบว่าจะเอาขนมเนี่ยสำหรับว่าเอาปริมาณนะคะ แล้วก็แจกเพื่อนๆเนี่ย ตัวเนี้ยข้าพเจ้าก็ว่าเหมาะนะคะ เพราะว่าในถุงหนึ่งเนี่ย มีตั้ง20อัน แต่ว่าในซองเล็กๆเนี่ยมี2อันนะคะ แล้วก็เหมาะสำหรับในส่วนตัวข้าพเจ้านะคะ เหมาะกับ คนอายุมากก็ได้นะคะ ถ้าเกิดว่า หรือว่าคนที่แบบฟันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ เพราะเขาไม่ได้แข็งป๊อกมากนะคะ ซึ่งเซมเบ้ของญี่ปุ่นเนี่ยนะคะ แป้งเนี่ยนะคะ เพื่อนๆต้องดูนะคะว่ามันจะมีหลายหลายยี่ห้อ แล้วบางอันเนี่ยแป้งแข็งป๊อกมากเลยค่ะ แป้งแบบ ข้าพเจ้านี่ไม่เอาเลยค่ะ พวกแป้งแข็งๆมากนะคะ แต่เวลาทานเนี่ยก็ต้องระวังน้ำหนักหน่อยนะคะ เพราะพวกนี้เป็นแป้ง แล้วเป็นน้ำตาล แล้วเขาก็มีเนี่ยค่ะ เหมือนกับเขาน่าจะทอดหรือย่างอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ค่ะ เขาก็แคลอรี่ค่อนข้างสูงเหมือนกันนะคะเพื่อนๆนะคะ ถ้าเราทานแบบเล่นๆพอแก้เหงาปากอะไรเงี้ยค่ะ เอ๊ะ มันก็อ้วนกันเนี่ย <laughs> แต่ว่าทานในปริมาณที่กำลังพอเหมาะพอดีนะคะ ตัวนี้ถือว่าโอเคนะคะ ที่ไปซื้อมาของสำหรับข้าพเจ้านะคะ เพราะว่าราคาไม่แพงแล้วก็รสชาติโอเค นี่ค่ะ ก็เลยมารีวิวตัวนี้นะคะ นี่ แพ็กเกจจิ้งก็ประมาณนี้ นี่ค่ะ รูปร่างแพ็กเกจจิ้งใสๆประมาณนี้นะคะ ส่วนประกอบอะไรของเขานี่นะคะ นี่ ซึ่งตัวนี้ก็ดีค่ะ เหมาะกับทุกเพศทุกวัยนะคะ ข้าพเจ้าว่าส่วนตัวข้าพเจ้าชอบค่ะ เพราะว่าถ้าเขาเขียนก็คือปราศจากสารปรุงแต่งกับปราศจากพวกสารเติมสีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นะคะเนี่ยค่ะ ก็ถือว่าโอเคนะคะ ก็เลยมารีวิวนะคะ เผื่อว่าเพื่อนๆดูแพคเกจจิ้งเนี่ย จะได้ทราบว่าราคาประมาณเท่าไหร่ รสชาติประมาณราคารสชาติประมาณไหนนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็มีในซองนึงก็จะประมาณมีกี่อันนะคะนี่ขนาดคุยไปกับเพื่อนๆเนี่ยทานไปเนี่ยในเนี่ยค่ะยังไม่หมดเลย ซึ่งถ้าเรามีเพื่อนนะคะ เยอะๆอย่างเงี้ยเวลาเราซื้อไปแบ่งกันกินหลายๆคนเนี่ยก็โอเคนะคะเนี่ยกรอบกรุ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 บแต่เวลาทานต้องระวังนะคะ เวลากัดเนี่ยนะคะผงอ่ะมันจะร่วงเราต้องระวังแล้วก็ทานแบบตรงที่มีเขาแบบโต๊ะหรืออะไรเงี้ยเวลาทานเสร็จแล้วจะได้เก็บกวาดให้เรียบร้อยนะคะนี่ค่ะงั้นเดี๋ยวข้าพเจ้าก็เดี๋ยวขอตัวนั่งทานขนมตัวนี้ไปก่อนนะคะ กับนี่ค่ะกับชานม <laughs> นะคะ นะคะ คลิปนี้ก็มารีวิวขนมตัวนี้นะคะ แล้วก็แพคเกจจิ้งลักษณะนี้นะคะ รสชาติเป็นประมาณนี้นะคะ หวาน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 เค็มหวานหวานนิดๆเค็มๆหน่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ โอเคเลยค่ะ ค่ะ คลิปนี้ก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขมากๆทุกท่านนะคะ ขอตัวทานขนมต่อนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย